สวัสดีค่ะทุกคนพบกันใน Channel Digital to Home นะคะ คลิปนี้เราก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการกล้องกันอีกแล้วเนาะซึ่งในช่วงปีใหม่เนี่ยก็หยุดไปหลายวันนะคะ เราก็เลยอดที่จะอัปเดตข่าวสารในวงการกล้อง ซึ่งก็มีข่าวที่น่าตกใจข่าวหนึ่งมากๆเลยนะคะ กับข่าว Canon ประกาศยุติการพัฒนากล้อง DSLR ค่ะ โดยกล้อง EOS 1DX Mark III เนี่ยก็จะเป็นกล้อง DSLR เรือธงตัวสุดท้ายของทางบริษัท Canon นั่นเองค่ะ โดยการสัมภาษณ์ในหนังสือพิมพ์โยมิอุรินะคะ ซึ่งก็เป็นหนังสือพิมพ์รายใหญ่ของทางญี่ปุ่น คุณฟูจิโอะ มิทาราอินะคะ ซึ่งก็เป็น CEO ของทาง Canon เนี่ยก็ได้ยืนยันค่ะว่า EOS 1DX Mark III เนี่ยจะเป็นกล้อง DSLR เรือธงตัวสุดท้ายของทางบริษัท Canon นั่นเอง ซึ่งก็จะมีการมุ่งเน้นให้ความสนใจในการพัฒนากล้อง DSLR เป็นส่วนใหญ่มากกว่านั่นเองนะคะ พูดง่ายๆก็คือจะยุติการพัฒนากล้อง DSLR แล้วนะคะ แต่ว่าจะไปมุ่งเน้นให้ความสนใจแล้วก็ให้ความทุ่มเทกับทาง mirrorless มากกว่า ซึ่งปีก่อนๆที่ผ่านมานี้นะคะ ก็แสดงอะไรให้เห็นเยอะเลยค่ะว่าค่ายกล้องแต่ละค่ายนะคะ ก็จะมุ่งเน้นทุ่มเทไปกับการที่จะออกกล้อง mirrorless กันมาซะมากกว่า DSLR นั่นเองนะคะ ไม่ใช่แค่ Canon นะ ค่ายอื่นๆก็เช่นกันค่ะ จากปีที่แล้วที่เราได้ทำสรุปกล้องที่เปิดตัวไปเนี่ยก็จะเห็นว่า แทบจะทุกตัวเลยนะคะจะเป็น mirrorless นั่นเองเนาะ ซึ่งปีที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าตลาดของ mirrorless เนี่ยโตขึ้นมากๆค่ะ โดยลูกค้าเนี่ยก็จะไปให้ความสนใจกับเทคโนโลยีของ mirrorless มากกว่านั่นเองนะคะ และคุณมิตาราอิเนี่ยก็มีแย้มๆมาด้วยค่ะว่ามีความตั้งใจที่จะเปิดตัวโมเดลตัวใหม่นะคะ ซึ่งก็เป็นระดับ High End เลย แล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงขึ้นไปอีกนะคะ แต่แน่นอนว่าคงจะเป็นในลายของ mirrorless อีกแน่ค่ะ โดยเรื่องราวตำนานของซีรีส์ EOS 1 นะคะ ก็เริ่มมาตั้งแต่ในปี 1989 แล้วนะคะ เริ่มต้นด้วยกล้อง EOS 1 รุ่นดั้งเดิมนะคะ ในปี 1989 ต่อมา 5 ปีค่ะ Canon ก็ได้ออกกล้อง EOS 1N นะคะ แล้วก็ตามด้วยอีก 6 ปีค่ะ ก็จะมี EOS 1V ที่อัปเดตขึ้นมานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ Canon เนี่ยก็ได้เปลี่ยนมาใช้ระบบดิจิตอลนะคะ โดยกล้อง DSLR ตัวแรกนั้นก็คือกล้อง EOS 1D นั่นเองค่ะ ซึ่ง ก็จะเป็นเหมือน EOS 1V นะคะ ที่มีเซ็นเซอร์เป็น CCD APS-H 4.1 ล้านพิกเซลนั่นเองค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ Canon เนี่ยก็ได้เปิดตัวระบบกล้องดิจิตอล EOS 1 อีก 11 ระบบค่ะ โดยซีรีส์ EOS 1 ล่าสุดนะคะ ก็คือ EOS 1 DX Mark III นั่นเอง ซึ่งก็มีการเปิดตัวมาในวันที่ 7 มกราคมปี 2020 นี้เองค่ะ ซึ่งในอนาคตต่อไปนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันค่ะว่าเราจะได้เห็นซีรีส์ EOS 1 ในลายของ mirrorless หรือไม่ แต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะได้เห็นอย่างแน่นอนค่ะ แต่จะช้าจะเร็วเท่านั้นแหละเนาะ แล้วมาต่อกันที่ข่าวของ Nikon บ้างนะคะ อย่างที่เรารู้กันนะคะว่า Nikon เนี่ยก็ได้มีการวางจำหน่ายกล้อง mirrorless เรือธงตัวล่าสุดอย่าง Nikon Z9 ไปแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการปล่อยอัปเดตเฟิร์มแวร์ตัวใหม่มาให้เราได้อัปเดตเป็นเวอร์ชัน 1.10 กันแล้วสำหรับการอัปเดตเฟิร์มแวร์เป็นเวอร์ชัน 1.10 นะคะ ก็บอกเลยว่ามีความพิเศษในเรื่องของการถ่ายภาพต่อเนื่องนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นถึง 2 เท่าเลย ซึ่งการถ่ายภาพต่อเนื่องนะคะ ก็เพิ่มระยะเวลาในการถ่ายภาพต่อเนื่องความเร็วสูงถึง 20 เฟรม per sec ค่ะ เมื่อถ่ายภาพแบบ Dual Format นะคะ หรือว่าเรียกง่ายๆว่าเป็น RAW JPEG นั่นแหละ หรือว่า JPEG JPEG นั่นเองนะคะ ซึ่ง RAW JPEG บวก JPEG นะคะ ก็จะเพิ่มจาก 3 วินาทีเป็น 8 วินาทีค่ะ แล้วก็ JPEG Slot 1 กับ JPEG Slot 2 นะคะ ก็จะเพิ่มจาก 3 วินาทีเป็น 8 วินาทีนั่นเองนะคะ ก็เรียกได้ว่าเพิ่มมา 5 วินาทีเนาะ และตัวเลือกไฮไลท์ของรายการ Filter Playback Criteria นะคะ ในเมนู Playback สามารถเลือกหรือว่ายกเลิกได้ด้วยการกดปุ่ม Multi Selector ด้านขวาง่ายๆเลยค่ะ และก็แก้ไขปัญหาการ Synchronize Flash SB 5000 นะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยแก้ไขปัญหาที่ไม่ sync กับชัตเตอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมีเงื่อนไขต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ Shutter Speed สูงกว่า Flash Sync เมื่อตั้ง Custom Setting E1 Flash Sync Speed ในเมนู Custom Setting เป็น 1 ต่อ 200 วินาที หรือว่าเป็น 1 ต่อ 250 วินาทีนั่นเองค่ะ แล้วก็มีการควบคุม SB 5000 ผ่านระบบสาย Radio AWL ร่วมกับการใช้trigger ไร้สาย ARR10 หรือว่า WRR11A นั่นเองค่ะ และก็เมื่อแฟลชไม่ได้ติดตั้งบน Accessory Shoe บนตัวกล้องค่ะ ก็สามารถไปดาวน์โหลดอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ทั้งระบบของ Windows และ Mac OS นะคะ และนี่ก็เป็นข่าวที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้นะคะ ที่เราเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันเนาะ ไว้คลิปหน้าจะมีข่าวอะไรใหม่ๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าอยากช้อปปิ้งกล้องและอุปกรณ์ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ www.digital2home.com ค่ะ รวมทั้งอย่าลืมมาอัปเดตโปรโมชั่นต่างๆ ผ่านเพจ Facebook Digital2Home นะคะ เพื่อได้ส่วนลดที่ซื้อของได้อย่างคุ้มค่ากันเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย